ครับคุณแม่บี้ครับวันนี้มาอยู่ที่สำนัก
ครับพี่
DTE อีกแล้วนะครับเป็นทริปที่2นะครับก็วันนี้มาทดสอบกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับของ
DTE ครับ ครับพี่ กล่องคันเร่งไฟฟ้าครับพี่
DTE Pedal Box
ใช่
ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากไป test มาแล้ว
ด้วยปกติเนี่ยผมใช้กล่องเคยใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าทั่วไปครับพี่
ครับ
ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยผมประสบปัญหาอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนต้องเจออย่างผมก็คือว่าเวลาเร่งแล้วมันกระชาก
อือฮึ
มันกระโชกโฮกฮากเราไม่สามารถที่
อือฮึ
control คันเร่งได้มันจะไม่มีความ
ครับ
smooth แล้วก็ผมมองว่าอาจเกิดอันตรายด้วยบางทีรถติดๆเนี่ยเรากดคันเร่งไปแล้วรถมันกระโจนพรวดไปเลยจะไปชนคันหน้า
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือบางทีเข้าเกียร์ถอยหลังอะไรเงี้ยกดคันเร่งนิดเดียวโหจะชนเสาไฟฟ้าข้างหลังพี่ซึ่งตรงนี้กล่องคันเร่งไฟฟ้า
อืม กรณีอย่างนี้มีเยอะ
DTE Paddle Box ไม่มีเลย
อือฮะ
คือมัน smooth และเนียนมากผมมองว่าน่าจะมาจาก
ครับ
ความมาตรฐานแล้วก็เทคโนโลยีของตัวชิปประมวลผลของ DTE ครับ
ถูกต้องครับ
ของตัวนี้ซึ่งมันเหนือกว่ากล่องคันเร่งไฟฟ้าทั่วไปที่มันจะส่งสัญญาณเป็นระบบเพา
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นแบบขั้นบันไดขั้นบันไดเนี่ยมันก็จะก้าวกระโดดพอก้าวกระโดดปุ๊บเนี่ยมันทำให้รถเราเนี่ยกระโจนแล้วเรา
ครับ
control คันเร่งไม่ได้ตรงนี้มันเป็นอันตรายครับแต่ตัว
ครับ ครับ
power control ตัว paddle box ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยคือพอเราแตะไปนิดๆเนี่ยมันเริ่มมันจะ
Pedal Box ครับ ครับ
smooth แล้วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับมันจะเป็นแบบมันจะเนียนมากตรงนี้ชอบมากเลยพี่
ครับ ครับ เนียนมาก ครับซอฟต์แวร์มันจะต
โอ้โหเยี่ยมมากเลยตรงรุ่นแล้วก็ผมมองว่าตัวชิปประมวลผลเนี่ยมีความไว
รงรุ่นทุกรุ่นครับซอฟต์แวร์ตรงรุ่นทุกรุ่น
เสมอเท่ากับตัวกล่อง ECU ของ V6
ครับ
มันก็เลยทำงานกันได้แบบ match มากลงตัว smooth มากเลยครับพี่
ครับซึ่ง V6 ตัวนี้ Next Gen ตัวนี้ มันคือมีแรงม้าที่ค่อนข้างเหลือเฟืออยู่
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นมันขาดตรงนี้ไปนิดนึงถ้าเติมตรงนี้ก็ขับสนุกขึ้นแล้ว
ขาดต้น ใช่ใช่เพราะว่า
นะครับ feeling มันเปลี่ยนเลย
V6 เราเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าระดับ 400 ม้ามันแรงอยู่แล้วแต่ว่ามันแรงเนี่ยคือมันจะเป็นแรงม้าที่แรงค่อยๆ curve ขึ้น
ครับ
ทีนี้พอรอบต้นเลยเนี่ยมันอาจจะหายไปนิดนึง
อ่าฮะ
แล้วก็ด้วยความที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันเวลาเรากดไปเนี่ยมันจะ drop
ครับ
กว่าสัญญาณมันจะส่งไปอันนี้มันเป็นทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัวกล่อง Paddle Box ตัวนี้มันมาแก้ตรงนี้ครับ
ครับ
มันมาแก้ปัญหาตัวนี้ซึ่งแบบ แก้ได้แบบโลกเปลี่ยนเลยผมรู้สึกเลยว่ามัน
โอเค
smooth มันดีมากเลยพี่
ครับแล้วต่อไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของกล่องเพิ่มแรงม้า Power Control X
โอ
นะค้รับติดตามไป
ต้องลองอีกแล้วพี่ต้องลองอีกแล้ว
นะครับต้องลองอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เทสไปแล้วนะครับค่อนข้างตอบสนองได้ดีแล้วลูกค้าที่จะเข้ามารอทิปต่อไป
โอเค งั้นเดี๋ยวรอชมแอบบี้ test กล่องเพิ่มแรงม้านะครับของ DTE เนี่ยในคลิปต่อไปเลยครับ
ครับ โอเค
คันเร่งไฟฟ้าตัวนี้สุดยอดครับ